ก็ทำ
ครับท่อนี้มันจะเข้าไปในบ้านเขตของบ้านนี้ทั้งหมดเลย
เออเออเออแล้วที่ท่อมันไม่โอเคใช่ไหมมันควรจะเป็นยังไง
ท่อท่อมัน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 เล็กเกินไป แต่ว่าน้ำครับแต่ว่าน้ำมันดันขึ้นมามันก็ออกระบาย
เล็กเกินไป น้ำดันจากข้างล่างขึ้นมาตรงเนี้ย เห็นร่องรอยดินทราย
น้ำขึ้นมานี่หมดเลยเนี่ย
ขึ้นมานี่หมดเลยเออ
เส้นนี้ท่วมหมด
เส้นนี้ทั่วหมด อือฮึ
ท่วม
นี่คราบดินทรายให้เห็นชัดๆเลย
จะท่วมไปหมดท่อมันเล็กท่อมันต้องต้องทำท่อใหม่ท่อใหญ่แล้วแต่ก่อนน้ำมันจะลงทางนี้นี่มันจะมีเส้นลงใช่ไหมนี่
อ่าฮะท่อท่อฝั่งนั้น
ทีนี้เขาต้องทำบ้านครับ แล้วตรงนี้มันก็ลงทางนั้น มันก็ผมถมดินหมด
อืม
น้ำเล็กอยู่ตรงนี้ทีเดียวเลย
โอ
มันไม่ลงไปนู่น
้ ก็เลยไปน้ำก็เลยไหลไปทางบ้านพี่เนาะ
ครับ
อ๋อ มันไหลขึ้นไปอย่างนี้เลยสูงเหมือนกันนะเลยนะ
อืม
ถือว่าเราเราอยู่สูงแล้วนะ มันยังขึ้นไปอีกเหรอ
บ้านแล้วยังเสือ
ในบงในบ้านเข้าหมดอะ
อืม
วาย
เขาเพียง
ต้องระวังไฟเนี่ยนะยาย ยายต้องระวังเรื่องไฟไฟฟ้านะ
โอ้ยไหลแห้ง
เออเออเออบางทีน้ำท่วมบางทีปลั๊กเพิกเราต้องระวังเหมือนกัน ก็แนวทางก็คือน่าจะสรุปจากเมื่อกี้
แต่ต้อง
มันไปไม่ได้
ไปไม่ได้เราต้องทำท่อให้ใหญ่ขึ้น
<laughs> ท่อให้ใหญ่ขึ้น เออ
ระบายให้ทัน
เออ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 
ตรงนั้นเขาก็ทำท่อแล้วแต่ก็ทำถึงถึงสุดตรงนั้น
เออ อ๋อฮะ
ไม่ทำมาถึงนี่
ท่วมทุกปีนะคะ
ท่วมท่วมท่วมทุกปี โอ้ยขนลุกเลยเออเออโอ้ยแถวนี้โดนหมดมั้งเนี่ย
ครับโดน
โดนหมด
เที่ยวเที่ยวหมดหมดโดนหมดครับ
โอ้ยอ่ะก็วอนหน่วยงานอ่าลงไปที่ให้ความช่วยเหลือด้วยแก้ไขด้วยนะครับ กับปัญหาน้ำท่วม โอเค